ที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับเทคนิคเนี่ยนะครับคุณสมบัติที่จะเป็นได้ตามกฎหมายปี หกห้า นะก็คือต้องผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรจประดับเทคนิคนะครับตามกฎหมายใหม่นะซึ่งหลักสูตรยังไม่ออกนะครับหลักสูตรยังไม่ออกตอนนี้รอกันอยู่นะแล้วก็เคยเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยวงเล็บสองนะครับคุณสมบัตินะอย่างหนึ่งอย่างใดนะอย่างหนึ่งอย่างใดนะวงเล็บสองก็คือเคยเป็นจปเทคนิคตามกฎหมายปีสี่เก้าเหมือนเดิมนะครับนะเคยขึ้นทะเบียนนะครับเคยเป็นเทคนิคตามกฎหมายปีสี่เก้าหมายความว่าแต่งตั้งเป็นจปเทคนิคโดยนายจ้างแล้วก็ไปขึ้นทะเบียนได้เลขกสลมาอันนี้คือเป็นจปเทคนิคที่ถูกต้องตามกฎหมายปีสี่เก้านะครับแล้วก็วงเล็บสามนะครับมีคุณสมบัติตามข้อสิบแปดหรือข้อยี่สิบเอ็ดแล้วแต่กรณีข้อสิบแปดคือท่านเป็นเทคนิคขั้นสูงข้อยี่สิบเอ็ดคือท่านเป็นจปวิชาชีพนะครับนะถ้าท่านอยากมาเป็นจปเทคนิคท่านก็มาเป็นได้เลยโดยไม่ต้องไปอบรมเป็นจปเทคนิคใหม่นะครับนะถ้าท่านจะเอา certificate จปเทคนิคขั้นสูงหรือ ทรานสคริปต์หรือใบประกาศของจปวิชาชีพเนี่ยมาสมัครงานเป็นจปเทคนิคท่านก็สมัครได้เลยไม่ต้องไปอบรมจปเทคนิคใหม่นะครับนะถ้าท่านยินดีที่จะลดตำแหน่งตัวเองนะนะครับก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะทีนี้จปจปเทคนิคก็มีหน้าที่ตามกฎหมายปีหกห้า หกข้อเหมือนเดิมนะครับไปอ่านเอาเองเนาะหกข้อเหมือนเดิมนะทีนี้